สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตข่าวเนาะครับ เป็นข่าว เอฟ ซี นะครับของทางหมอลำสาวท่านหนึ่งนะครับ พี่น้องเรียกได้ว่าฟาดกันเดือดเลยนะครับเว้าแล้วกะ เดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ หมอลำสาวโพสต์อะไร ทำไม เอฟ ซี ฟาดกันเดือด โยงถึงเรื่องพลังบวกแบบนี้เกิดอะไรขึ้น ป๊าดพี่น้องแม่นเกิดประเด็นอีหยังขึ้นเนาะบัดที่นี้นะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมกะคือว่าแบบนี้นะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ทางหมอลำสาวนะครับ หมอลำสาวท่านหนึ่งนะครับ เพิ่นได้มีการออกมาโพสต์นะครับ แล้วก็เป็นรูปเพิ่นนั่นแหละครับนั่งยิ้มสวยๆอยู่นะครับ เพิ่นโพสต์แบบนี้ครับ เพิ่นว่า เห็นอะไรในแววตาฉันบ้างคะนะครับ จริงๆก็เป็นชื่อเพิ่นนั่นแหละครับ เพิ่นบอกว่าเห็นอะไรในแววตาฉันบ้างคะ ประมาณนี้พี่น้องก็เหมือนโพสต์นะครับ อยากได้กำลังใจหรือว่า เอฟ ซี น่ะเห็นอีหยังในแววตาเพิ่นบ่ประมาณนี้ครับ เพราะว่าเป็นแววตาที่ยิ้มแบบมีความสุขยิ้มแบบสดใสประมาณเนี้ยครับพี่น้อง หลังจากนั้นนะครับก็มี เอฟ ซี นะครับ ส่วนมากเลยครับก็เข้าไปคอมเมนต์นะครับ ให้กำลังใจแล้วก็คอมเมนต์บอกว่า เห็นแววตาแห่งความสุข เห็นแววตาของหญิงแกร่ง เห็นแววตาของความเก่ง ความสู้และขยันนะครับ ประมาณนี้พี่น้อง ส่วนมากนี่สิคอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกันบอกว่าเป็นแววตาแห่งความสุข เป็นแววตาแห่งความเก่งความแกร่งประมาณเนี่ยครับพี่น้อง แต่นะครับบังเอิญว่ามี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับ เข้ามาคอมเมนต์ว่า เห็นพลังบวกค่ะนะครับพี่น้องคำนี้แหละครับคำนี้คำเดียวเลยครับ เอฟ ซี นี่ฟาดกันเดือดเลยครับ ทัวร์ลงยับเลยนะครับ เดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์นะครับ บางช่วงบางตอนสู่ฟังนะครับ เอฟ ซี ท่านนี้นะครับ ตามที่บอกนะครับ หลังจากที่หมอลำสาวโพสต์นะครับ โพสต์ว่าเห็นอะไรในแววตาฉันบ้างคะนะครับ ท่านนี้ก็เข้ามาช็อตฟิวเลยครับ บอกว่าเห็นพลังบวกค่ะนะครับ แล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็มี เอฟ ซี อีกท่านหนึ่งกับคอมเมนต์เหมือนกันว่าเห็นเหมือนกันค่ะนะครับ แล้วนะครับ เอฟ ซี ของฟังหมอลำสาวนี่ฟาดเดือดเลยพี่น้อง เพราะเพิ่นเห็นคำนี้นะครับ เพิ่นเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า พูดแบบนี้มาปีครึ่งละ ไม่เบื่อบ้างเหรอคะ เรานี่ความคิดไม่พัฒนานะ ปาดพี่น้องฟาดเลยครับ ความคิดบ่พัฒนานะ ผ่านมาปีครึ่งแล้ว ยังมาคอมเมนต์แบบนี้อีกนะครับ แต่นะครับ เอฟ ซี อีกท่านหนึ่งนะครับ เข้ามาตอบท่านนี้บอกว่า มันก็เรื่องจริงๆไหม ในสมองมีแต่เรื่องผู้ชายนะครับซัดไปอีกดอกนะครับ แล้วนะครับ เอฟ ซี หลังจากนั้นก็เป็น เอฟ ซี ของทางฝั่งหมอลำทางฝั่งหมอลำสาวเลยครับ ส่วนมากท่านนี้เข้ามาฟาดกลับอีกนะครับ เพิ่นบอกว่า พวกอคติคนอื่นจนไม่ลืมหูลืมตา ทั้งๆที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเอง มันคือความอิจฉาที่อยู่ในจิตใต้สำนึกนะครับ แล้วกับท่านสุดท้ายพี่น้อง ท่านนี้ก็ย่างเดือดเลยครับนะครับบ่พอใจนะครับที่มีคนมาคอมเมนต์นะครับ เรื่อง เรื่องพลังบวกนั่นแหละครับ โยงไปถึงเรื่องพลังบวกนะครับ เพิ่นก็ฟาดกลับย่างเดือดเลยครับ เพิ่นบอกว่า มันเป็นชิปที่ฝังอยู่ในสมองของคนโง่ ปาดพี่น้องย่างเดือดเลยครับ เปิดมานะครับ สมองของคนโง่นะครับ จมปักกับเรื่องแซะคนอื่น ทั้งๆที่ไม่ได้ช่วยทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นนะครับ ควรจะใช้พื้นของสมองไปคิดพัฒนาศักยภาพของตัวเอง เพื่อให้มีฐานะความเป็นอยู่ร่ำรวยอย่างเขาบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นนะครับของ เอฟ ซี ทั้งสองฝั่งนะครับพี่น้อง แต่ว่า เอฟ ซี อีกฝั่งนึงก็บ่รู้แหละครับว่าเป็นฝั่งใดนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆ เอฟ ซี ของหมอลำสาวนี่ย่างเดือดเลยนะครับ หมอลำสาวนะครับโพสต์นะครับ เห็นอะไรในแววตาฉันบ้างนะครับ แต่กับมีคนมาช็อต feel นะครับ บอกว่าเห็นพลังบวกค่ะนะครับ หลังจากนั้นนะครับคำว่าพลังบวกคำนี้แหละครับ เอฟ ซี ฟาดกันเดือดเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยเอาข่าวสารมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับ พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดกะ คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ